จะเห็นว่ารีบหน่อย นะครับ ถามว่า Airport bus อยู่ทางไหน อยู่นู่นสุดตึก ทันไหมว่า เดินกันหอบเลย ผมเห็นสีส้มๆอยู่ไกลๆไม่รู้จะซื้อตั๋วทันหรือเปล่านะ ออกประตูนี้ก่อนดีกว่า ออกประตูสาม เราต้องเดินออกมาข้างนอก นี่นะ Airport bus มันจะขึ้นแถวๆเนี้ย เดี๋ยวดูก่อน นี่ส่วนมากเป็นพวกรถเช่าอะไรเขาก็จะมารอกันตรงนี้นะครับ พอดีเที่ยวนี้ผมไม่ได้เช่ารถ อ่ะอยู่นี่ Airport bus ขึ้นที่ไหนเอ่ย ใช่ สามโมงครึ่งเหรอ
สามโมงครึ่งนะคะ รอก่อนนะคะ หาที่ร่มๆก่อนเข้าเมืองเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะสามโมงครึ่งนะคะ
แล้วซื้อตั๋วตรงไหนครับ
ซื้อตั๋วบนบัสค่ะ
บนบัสเลยเหรอฮะ
ค่ะรอก่อนนะคะ เพราะว่ายังร้อนอยู่ค่ะ อีกสิบห้านาทีเราจะออกถึงจะสตาร์ทแอร์นะคะ เนี่ยหาที่ร่มๆก่อนนะคะ
แล้วคนเขาไปรอกันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ
ไม่
ยังไม่ได้เปิด
ไม่ อ๋อเลยไม่นะเห็นนั่งนั่งกันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่นี่คนขับค่ะ
อ๋อครับโอเค
เดี๋ยวหนูเรียกค่ะนั่งเดี๋ยว
รอแถวแถวนี้นะ เดี๋ยวกลัวไม่มีที่นั่ง อ่า เนี่ยครับ Airport Bus จะอยู่ตรงนั้น สีส้มๆบอกแล้วอย่างที่บอกด้วยจริงๆก็คือทุกชั่วโมงอ่ะแต่มันจะอยู่ อยู่ที่ แปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งอันนี้เมื่อกี้ผมลงมาบ่ายสองครึ่ง นิดเดียวเอง มันไม่ทันอ่ะห้านาทีไปแล้ว เพราะฉะนั้นรออีกชั่วโมงหนึ่งครับคันนี้จะออกก็ สิบห้าสามสิบ นั่งเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวนั่งตัดวิดีโอไปเรื่อยๆก่อน